ตอนเช้าทุกคนเช้านี้โอ้โห ไม่รู้ว่าอากาศติดลบเท่าไหร่นะแต่รู้แต่ว่าลมเย็นมาก สังเกตต้นพริกด้านหลัง เห็นไหมคะทุกคน ลมพัดนะคะ ลมพัดเดี๋ยวจะให้ เพื่อนดู นั่นน่ะเห็นไหมเห็นดอกหญ้าคอมมิวนิสต์ด้านหลังไหม นั่นน่ะลมพัดดอกหญ้าคอมมิวนิสต์พลิ้วเลย นั่นทุกคน สวยมากเลย อากาศดีดีค่ะ คนอื่นอาจจะหนาวนะแต่ส่วนตัวยายนานี่ไม่หนาวนะ ยายนาคิดว่ากำลังดี บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ เนาะ เช้านี้ก็ มาทักทายพูดคุยให้กำลังใจกันเช่นเคยนะคะ ทานกาแฟยามเช้า ก่อนจะทานกาแฟก็ ตื่นมาเราก็ต้องได้น้ำก่อนหนึ่งแก้ว ให้กินน้ำก่อน เอ่อตามที่ศึกษามาเนาะ กินน้ำก่อนอย่างน้อยอ่าหนึ่งชั่วโมงก่อน แล้วเราค่อย เขาเรียกว่าอะไรเราค่อยมากินกาแฟ อืม กาแฟถ้าสมมติว่าเรากินกาแฟดำอ่ะคนไหนที่สายสุขภาพใช่ไหม ส่วนมากนี่บางคนกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม ไม่ใส่ครีมเทียมแต่ของที่คุณกินเข้าไปด้วยน่ะขนมปัง ขนมปังขนมไข่ซึ่งเต็มไปด้วยทั้ง อะไรอะ ไขมันน้ำตาลแป้ง ซึ่งมันครบอยู่ในนั้นหมดเลยเบาหวานความดันมันจะครบอยู่ในนั้นหมดเลยกาแฟดำใส่มะนาว แล้วกินขนมตามลงไป นั่นน่ะ เขาเรียกว่าคุณกำลังทำวิธีที่ผิดถ้าคุณรักสุขภาพจริงๆถ้ากินกาแฟดำอ่ะก็คือกาแฟดำเพียวๆไปเลย นะคะแล้วก็งดเลยขนมพวกนี้ส่วนตัวยายนาไม่ชอบกินนะ ขนมพวกนี้งดไปเลยค่ะแต่ก่อนนะหลงผิด หลงผิดการกินกาแฟจะต้องมีขนมเคียงตลอดอ่ามันถึงจะเป็นการกินกาแฟ อืมเขาเรียกว่าคนมันจะติดแบบนั้นไง อันนี้คือเป็นกาแฟสูงนะเพื่อสุขภาพครีมเทียมเป็นครีมเทียมถั่วเหลืองอ่าเป็นน้ำตาลฟรุกโตสจากผลไม้อันนี้นะไม่ไม่ใช่เป็นครีมเทียมจาก จากอะไรเขาเรียกอะไรครีมเทียมจาก เหมือนครีมเทียมสังเคราะห์อ่ะพูดไม่ถูกอะเนาะเออ ซึ่งมันเขาเรียกว่าไขมันไขมันที่มันอยู่ในครีมเทียมน่ะคืออันตราย เห็นไหมหมอเขาจะบอกเลยคนที่เป็นเบาหวานไปโรงพยาบาลให้กินกาแฟดำนะเอออย่าไปกินกาแฟที่มีน้ำตาลมีครีมเทียมล่ะอะไรประมาณนี้เนาะ อืมหลายคนเข้าใจผิดตื่นเช้ามาเนี่ยต้องกินกาแฟแล้วกินขนมปังกินขนมไข่กินขนมหวานหวาน เอ่อบางคนก็กินกับกาแฟกับผลไม้ แต่ส่วนตัวจะกินกาแฟเพียวๆนะคะ บางครั้งก็เป็นกาแฟดำ บางครั้งก็เป็นกาแฟโสมนี่แหละ อืม กาแฟดำยายนาก็คือดำเพียวๆเลยจะไม่มีน้ำตาลและก็จะไม่มีขนมเนาะ เช้าๆนี้ก็มานั่งรับบรรยากาศก่อน พูดคุยกันเนาะ ถามว่าจะมาพูดคุยเรื่องกินกาแฟไหมก็ไม่ ก็แค่ยกขึ้นมาคุยกันเฉยๆ อ่า การพูด อ่า ของเราเนี่ยคือพูดจากความรู้สึกนะ บางคนอาจจะถูกใจ บางคนอาจจะไม่ถูกใจก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะให้ใครมาเข้าใจความคิดของเรา ไม่สามารถที่จะไม่ให้ใคร อ่า ไปบังคับให้ใครนั้นมาชอบเรา ชอบในคำพูดเรา อ่า เช่นกันทุกอย่างมันเป็นสัจธรรมค่ะ เนาะ วันนี้ก็ความตั้งใจจริงๆก็จะพาเพื่อนมาดูบรรยากาศเช้านี้นะคะ เช้านี้ก็คือว่า อ่า ลมพัด อ่า มีลม มีลมหนาวนะคะ ก็คือสังเกตต้นพริกนะคะ ลมพัดแต่เช้าเลย เช้านี้ แต่ว่าไม่หนาวนะ อ่า ไม่มีตุ่มหนาวขึ้นเลยนะคะ ก็คือส่วนตัวก็คือจะพอดี แต่ว่าคือที่พูดให้ฟังก็คือเช้านี้จะมีลมนะคะ เดี๋ยวยายนาจะเดินนะ ยายนาจะเดินให้เพื่อนดูนะ เดี๋ยวจะค่อยๆนะคะ เพื่อ อ่า เป็นการไม่ให้ภาพสั่นเนาะ อ่า พาเพื่อนเดินชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ทุกคน บรรยากาศหน้าบ้านยายนาเพื่อนก็เคยเห็นหลายคนแล้วแหละเนาะ <laughs> เออ เดี๋ยวจะให้เพื่อนชม เนี่ย ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์เพื่อนสวยมากเลย ด้านหลังยายนา นี่ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ คล้ายๆกับว่าเขาเอาดินมาถมเนาะ เขามือหนึ่งก็ถือแก้วกาแฟ มือหนึ่งก็ถือกล้อง เอ๊ะ อะไรของเธอ <laughs> เพราะว่าลมพัดผมเนาะ ลมค่อนข้างแรงนะคะทุกคน เนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกยายนาอยากให้เพื่อนได้ชม เอ่อ ดอกหญ้าใกล้ๆ เออ เพื่อนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ดอกหญ้า นี่ มันอาจจะเป็นแค่ดอกหญ้าธรรมดานะ แต่ส่วนตัวคือ นี่ เห็นไหม มันเป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาสำหรับเราอ่ะ นี่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม นี่ นี่แหละคือความตั้งใจอยากให้เพื่อนได้ดูเนาะ เออ เห็นไหม อันนี้คือเขาเอาดินมาถมแล้วคือเขาก็จะเกิด เกิดหญ้าอันเนี้ย หญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ย เต็มไปหมดเลย เขาว่าจะสร้างบ้านแต่เขายังไม่สร้าง ที่ตรงนี้อยู่หน้าบ้านของคุณตาพอดี เนี่ยทุกคน อากาศก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย ตั้งใจเช้านี้จะให้เพื่อนชมบรรยากาศ <laughs> เออ นี่ ฉันไม่หนาวเลยเด้อ จะบอกให้ ฉันแบบโอเค ฉันแฮปปี้มาก Happy happy อ่าโอเคทุกคนเนาะก็จะพาชมประมาณนี้นะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ คลิปนี้มาทักทายยามเช้าพาอ่าเนื้อหาสาระพาเพื่อนชม อ่าเขาเรียกอะไรชมบรรยากาศ ดื่มกาแฟยามเช้าเนาะชมบรรยากาศนะคะ ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์โดนลมพัดนะคะ ก็คือเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ เอ่ออากาศกำลังดีนะคะ ไม่หนาวลมพัดเย็นสบายโอ้ยสวยจังเลยทุกคนอ่ะโอเค เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเช้านี้ค่ะ